ระหว่างการดูเพื่อเป็นความชอบกับการทำงานเพื่อเป็นอาชีพคนละเรื่องค่ะ ความเป็นมืออาชีพหน้าที่นี้อะค่ะระเบียบวินัยความใส่ใจในข้อมูลที่ทำแล้วก็การมาทำงานให้ตรงเวลามีความรับผิดชอบ จริงๆอะคุณค่ามันไม่ได้ไปอยู่กับใครที่จะมาตีค่าความเป็นตัวเราแต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราอะมองเห็นคุณค่าของตัวเองยังไง ทำไมถึงชอบกีฬายุว่ากีฬาทุกชนิดนะมันมีเสน่ห์โอเคจุดเริ่มต้นยุ้ยอาจจะมาจากการชอบดูฟุตบอลแต่ว่าจริงๆแล้วค่ะกีฬาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความเท่าเทียมของมนุษย์ที่ยุ้ยว่าใกล้ตัวที่สุดเลย ระหว่างการดูเพื่อเป็นความชอบกับการทำงานเพื่อเป็นอาชีพคนละเรื่องค่ะเวลาดูเนี่ยเราดูเป็นอรรถรสแต่พอเราต้อง turn มันมาเป็นอาชีพอะค่ะพอเป็นอาชีพนั่นหมายความว่าคุณกำลังเป็นนักสื่อสารให้คนอื่นได้เห็นพอในมุมนี้มันจะเริ่มไม่ได้ละ1ข้อมูลคุณต้องเป๊ะ2ความรู้ความเข้าใจคุณต้องมีทีมที่อ่านคุณต้องถูกชื่อนักกีฬาคุณอย่าผิด เนี่ยมันคือสิ่งสำคัญมากแล้วก็พอเอาความชอบอะค่ะบางอย่างในโลกกีฬาเราไม่ได้ชอบทุกอย่างต้องใช้คำนี้โอเคสมมุติยุ้ย ชอบฟุตบอลยุ้ยเชียร์ลิเวอร์พูลแต่บางทีต้องไปอ่านข่าวที่มันฝืนใจเช่นแดงเดือดแล้วแมนยูชนะลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยนึกออกปะเราก็ต้องตัดอารมณ์ความเป็นส่วนตัวกับอารมณ์ของการทำงานที่เป็นผู้ประกาศเราต้องรายงานผลการแข่งขัน อะไรแบบนี้มันต้องตัดความเป็นส่วนตัวออกไปให้มากเราต้องนำเสนอ fact มากกว่า opinion ก็คือนำเสนอข้อเท็จจริงมากกว่าความคิดเห็น ก็เลยมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เป็นความแตกต่างแยกระหว่างมืออาชีพกับเราแค่ดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ความเป็นมืออาชีพความเป็นมืออาชีพหน้าที่นี้อะค่ะคือจริงๆทุกวันนี้คนเก่งๆมีเยอะมากเลยแต่อยู่ว่าที่ตัวเองน่าจะยืนระยะได้มาขนาดนี้คือคนน่ะชอบพูดว่ามันเป็นเพราะว่า ไม่ค่อยมีผู้หญิงทำกีฬาตัวเลือกมันมีไม่ค่อยเยอะเลยยังยืนระยะได้จนถึงทุกวันนี้มันก็มีอะไรแบบนั้นมาแต่อยู่ว่าจริงๆแล้วอะความมืออาชีพนะวันนี้มันเป็นสิ่งที่เรียบง่ายมากระเบียบวินัยความใส่ใจในข้อมูลที่ทำแล้วก็การมาทำงานให้ตรงเวลามีความรับผิดชอบนะคะแล้วก็มี ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานที่ดีอ่ะ ที่แบบบางทีเราไม่ได้เอาตัวเองมาแบบว่าฉันคือผู้ประกาศข่าวนะไม่จริงหรอกค่ะคือบางทีโอเคเราอาจจะรู้จักในโลกโลกหนึ่งแต่เชื่อไหมว่าคุณเดินออกไปเนี่ยสมมตินอกจากนี้ไม่มีใครรู้จักคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ย ยูว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องระเบียบวินัยแล้วก็นิสัยการทำงานและความรับผิดชอบค่ะ โหข่าวไหนที่อ่านแล้วมีความสุขวิ่งจริงๆหลายข่าวนะโดยเฉพาะเรื่องนักกีฬาไทยอ่ะมีความสุขเยอะมากมีความสุขเยอะมากจริงเอาหนึ่งในนั้นอย่างเช่นการได้เหรียญทองโอลิมปิกเกมส์เมื่อ10 ปีที่แล้วของเทนนิสพาณิภัคการต่อสู้กว่าน้องจะได้เหรียญมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายมันมีจังหวะที่น้องเป็นผู้ตามแล้วก็ตามมาตีเสมอสุดท้ายก็ เอาชนะได้ในที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
เอาข่าวที่ยังไม่ได้อ่านแล้วอยากจะอ่านข่าวนั้น
ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024 ถึง 2025 <laughs> ไม่น่าถามก็ไม่น่าถามประมาณนั้นอยากอ่านข่าวนี้ที่สุด ชีวิตวุ่นวายอ่ะเป็นคนที่ทำงานหลายอย่างใช่ไหมคะคือยุ้ยยังไม่ได้ทำแค่กีฬาอย่างเดียวคือนอกจากการผู้ประกาศข่าวกีฬาแล้วเนี่ยยุ้ยทำงานมีไลฟ์ด้วยมีอีเวนต์ด้วยหรือแม้กระทั่งการทำงานในสตูดิโอรายการด้วยภารกิจมันค่อนข้าง วาไรตี้แล้วก็หลากหลายชีวิตยุ้ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรถคือรถอ่ะคือบ้านเลยจะมีคนแซวว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดสามารถเอารถไปเป็นบ้านได้ก็คงจะเป็นแบบนั้นซึ่งก็ไม่เกินจริง Isuzu Mu-X เนี่ยคือชอบเป็นพิเศษอยู่แล้วคือเป็นคนที่ผู้หญิงขับรถ แล้วเราต้องการรถที่มีทัศนวิสัยที่ดี ในการขับรถเพราะว่าเราขับรถเราไม่มีเวลาให้แก้ตัวชีวิตเลยและที่สำคัญก็คือเครื่องยนต์ต้องดีขับแล้วต้องดีเพราะว่าถ้าพลาดไปงานหนึ่งมันจะล้มเป็นโดมิโนมันแทบไม่มีเวลาให้แก้ตัวเลย เมื่อก่อนอะเอาตัวเองไปผูกไว้กับการที่มีคนเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำคือถ้ามีคนเขาเห็นศักยภาพเราดึงเราไปทำได้รับโอกาสนั้นโอกาสนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราเติบโตขึ้นมาแล้วเราเจอปัจจัยหลายอย่างเรามีความรู้สึกว่าจริงๆอ่ะคุณค่ามันไม่ได้ไปอยู่กับใครที่จะมาตีค่าความเป็นตัวเราแต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราอ่ะมองเห็นคุณค่าของตัวเองยังไงยุว่าเราเห็นตัวเองว่าโอเคเรามีศักยภาพทำอะไรได้แบบหลายต่อหลายอย่าง มากๆที่จะส่งต่อคุณค่าให้กับโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นในมุมมองของการเป็นสื่อมวลชนกีฬาหรือแม้กระทั่งแบบงานไลฟ์ขายของเงี้ยอย่างไลฟ์ขายของในยุคก็ไม่ได้แค่แบบจะดันเอายอดอย่างเดียวแต่เราต้องส่งต่อคุณค่าให้กับคนที่เขาเห็นเราอ่ะเขาเห็นเราเขาต้องนึกถึงเรื่องของคุณค่าว่าในแง่มุมนอกเหนือจากอย่างเช่นการจะเสียตังค์หรือการจะได้รับข่าวสารอ่ะเขาต้องได้อะไรจากเรามากไปกว่านั้น ยุว่าพอเราเห็นคุณค่าในศักยภาพตัวเองแล้วอ่ะเราก็มีแรงในการขับเคลื่อนที่จะไปทำอะไรในหลายต่อหลายอย่างแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องมีสิ่งที่พร้อมจะขับเคลื่อนไปด้วยกันกับเราในทุกๆในภารกิจกับเราอะไรเงี้ยอย่าง MU-X ก็คือตอบโจทย์มาก